เพื่อนค่ะ ยื่นน้ำกระบอกนี้มาให้บอกว่าหิวน้ำ
โอ้โห เป๊ะเลยใช่เลยไอ้เพื่อนรู้อ่ะเพื่อนรู้
แต่แดแดแดเป็นซีทรูที่หน้าอก
หอมหอมหอมมากเลย
ตือดือดือดือ
ตือดือดือดือ
แต่งค่ะแต่งค่ะ
เออรู้แล้วตอบมาแล้วไอ้คำเนี้ยโอ้ยนี่กระใจร้อนเหลือเกิน
สวัสดีค่ะแจ่มใสนะคะ อีกสองวันก็จะถึงวันแต่งงานของเราสองคนแล้วค่ะทุกคน
ซึ่งตรงกับวันที่ห้ากันยายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ
จะบอกว่าตอนนี้มันใกล้มากๆแล้วค่ะทุกคนเราตื่นเต้นมาก
และก็เหนื่อยมากเพราะว่าเรามีสิ่งที่ต้องเตรียมเยอะมากๆทุกคนเพื่อที่งานแต่งจะได้ perfect ถูกใจทั้งเราและ
เขาเองสิ่งที่เราต้องเตรียมนะคะเยอะมากๆเราก็เลยอยากจะมาบอกทุกคนว่ากว่าจะมีวันนี้ของเราสองคนน่ะนอกจากเราจะผ่านอุปสรรคมาด้วยกันแล้วเราต้องผ่านความยากลำบากในการจัดงานแต่งงานด้วย
จริงจริงคือเราอะผ่านการใช้ชีวิตเป็นแฟนร่วมกันมาหกปี
ใช่
น้อยกว่าคนนั้นอีก
คนไหน
คนนั้นก็แปดปี
เฮ้ย ไม่เป็นสิริมงคลแก่คลิปเราเลย
ซึ่งตอนนี้เราก็ผ่านการเตรียมงานมาแล้วหกเดือน
หกเดือนจะบอกว่าหกเดือนที่ผ่านมานะคะช่วงสี่เดือนแรกนะคะมันเป็นอะไรที่ชิลมากเราได้ทุกอย่างมาง่ายมากๆเพราะว่าเราเจอร้านที่ถูกใจไว
ใช่
เจอโรงแรมที่ถูกใจไว
ใช่
แต่สองเดือนที่ผ่านมาค่ะทุกคนมันหนักหนาสาหัสมากเลยค่ะเพราะความเรื่องเยอะของเรา
และเพราะว่าทุกอย่างมันจะ final มากองรวมกันอีกสองเดือนเนี้ยทุกเรื่องเลยซึ่งนี่คนตัดสินใจเพราะพี่ก็ทำแต่งาน
ใช่พี่อ่านทำงานเราก็มีงานแต่งงานในจินตนาการของเราไง
อ่า
เออเราก็อยากทำมันให้มันเป็นแบบภาพที่เราฝันไว้อะ
อืม
อืมและความภูมิใจอีกหนึ่งอย่างนะคะที่ตอนนี้สำเร็จออกมาแล้วเพราะว่าทุกอย่างอะมันยังไม่สำเร็จเพราะมันต้องสำเร็จวันงาน
อ่า
แต่ตอนนี้ที่มันสำเร็จมาแล้วหนึ่งอย่างคือรูปถ่ายพรีเวดดิ้งของเราสอง
โอ้ ยสวยมากๆลูก
เขาเหรอ เอาเขาสิเขาก็ต้องสวยไหม
เพราะอะไรรู้ป่ะ
เพราะอะไร
เพราะลูกมันมีเขาด้วยไม่ได้มีแค่เธอ
<laughs> รูปพรีเวดดิ้งนะคะเราถ่ายมาทั้งหมดห้าชุดและหนึ่งในชุดนั้นคือเป็นชุดที่พี่อั๋นชอบมากๆ
มันคือชุดธรรมศาสตร์
ชินจัง
เห็นแดงๆเหลืองๆ
นี่แค่รูปส่วนหนึ่งนะคะทุกคนถ้าใครอยากดูที่เหลือทั้งหมดก็ไปรอดูใน Facebook หรือว่า ไอ จี เราสองคนได้นะคะ
เป็นไงล่ะสวยหล่อปะล่ะ
กว่าจะสวยหล่อขนาดนี้ก็คือแบบโอ๊ย
บอกไปซิจากทั้งหมดกี่รูปกว่าจะได้มาเนี่ย
ตอนนี้ที่เรามีรูปในมือทั้งหมดคือยี่สิบเจ็ดรูปค่ะทุกคน
จากทั้งหมด
หกร้อยรูป
นั่งเลือกกัน สามถึงสี่ ชั่วโมง
แล้วทุกคนก็จะคิดว่าทำไมเราสองคนถึงไม่เอาทั้งหมดหกร้อยรูปมาเก็บไว้
อ่ะบอกเข้าไปเท่าไหร่บอกเข้าไป
รูปละร้อย
รวมเป็น
หกหมื่นบาท
มีอีกเรื่องที่สำคัญทุกคนเจ้าสาวมีงานสละโสด
อือ
คิดดูนะไม่ให้เจ้าบ่าวมีแต่ตัวเองไปมี
เราไม่รู้เรื่องเลยทุกคนจะบอกว่า
ไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่องจริงๆปกติอ่ะงานแบบนี้เพื่อนอ่ะจะเซอร์ไพรส์แล้ววันนั้นเพื่อนบอกว่าไปนัดกินข้าวเฉยๆ
อ่า
แล้วบอกว่าให้ใส่ชุดสีชมพูแล้วนี่ก็คือยุ่งมากไม่ทันได้เอะใจไม่ทันได้คิดว่าเพื่อนจะมีเซอร์ไพรส์
อืม
เพราะนี่ทุกวินาทีคือทุกวันนี้กินข้าววันละมื้อทุกคนแล้วเพื่อนก็เซอร์ไพรส์ค่ะทุกคนเพื่อนอ่ะนัดสองทุ่มแต่เพื่อนอ่ะไปเตรียมงานกันตั้งแต่ห้าโมงเย็นก็คือ
ซึ่งซึ่งปกติเพื่อนกลุ่มนี้ของแจ่มใสนะนัดสองทุ่ม
มาสองทุ่มครึ่ง
อย่างต่ำ
<laughs> อย่าบูลลี่เพื่อนแต่ว่าวันนั้นอ่ะเพื่อนมากันห้าโมงเย็นค่ะทุกคน
บรรยากาศเป็นยังไง
เราจะมีไลน์กลุ่มกันใช่ไหม
อืม
แล้วถ้าใครมาช้ากว่าสองทุ่มอย่างเงี้ย
อืม
มันจะมีการไลน์กันตามเกิดขึ้นแล้วว่าแบบถึงหรือยังมาหรือยังนู่นนี่นั่นแต่วันนั้นเราถึงประมาณสองทุ่มสิบนาทีแล้วมีเพื่อนคนหนึ่งค่ะทุกคนโทรมาหาเราบอกว่าอยู่ไหนบอกเนี่ยจอดรถอยู่กำลังติดขนตาเราก็บอกแกกำลังติดขนตาเพื่อนบอกอย่าเพิ่งเข้าไปนะเฮ้ยทำไมอะรอให้ฉันถึงก่อนแล้วเธอค่อยเดินเข้าไปบอกนี่ก็เอะแล้วไงแต่นี่ก็
อ่าอ่า มันก็น่าแปลกใจอยู่ก็น่าแปลกใจอยู่
ใช่แต่นี่ก็เลยบอกเพื่อนไปว่าทำไมถึงคนสุดท้ายไม่เป็นไรหรอกเพื่อนไม่ว่าวันนี้ไม่มีไม่โดนค่าปรับปกติแก๊งเราถ้าใครมาสายจะมีค่าปรับ
เชื่อไหมทุกคนเป็นหมื่น
<laughs> เราก็เลยไม่รีบไงเราก็โอเคติดขนตาแบบเอ้ยใส่ตุ้มหูเติมหน้าอะไรอย่างเงี้ยเราก็โทรไปหาเพื่อนว่าถึงหรือยังเพื่อนบอกโอเคอยู่ที่ห้องแล้วห้องคาราโอเกะเราก็เลยโอเคเดินไปตอนนั้นเดินเล่นโทรศัพท์แล้วทุกคนคิดดูว่าเราเงยหน้ามาเจอเพื่อนใส่เสื้อสีขาวแล้วก็กระโปรงสีชมพูมีไฟกันทุกคน
พร้อมกับผู้ชายเปลือยกายอยู่กลางวงหนึ่งคนไม่มี
<laughs> มี
ฮะฮะฮะ
มีผู้ชายเพื่อนอ่ะหน้าตาเปลี่ยนไปกันทุกคนเลย
เป็นไง
บางคนก็หน้าตาแบบนี้
หืม
บางคนก็หน้าตาแบบนี้ <laughs> แล้วทุกคนเพื่อนเราอ่ะมีเป็นยี่สิบคนทุกคนดูนี่ เนี่ยก็มีพี่อ่านยืนอยู่เป็นยี่สิบคนแบบเนี้ยแล้วก็คือเราก็หน้าอยู่อย่างเงี้ยทุกคน เนี่ยแบบเนี้ยเลยอ่ะไม่คิดว่าเพื่อนอ่ะจะเซอร์ไพรส์เดี๋ยวเรามีบรรยากาศในงานให้ดูค่ะทุกคนแต่ภาพมันอาจจะไม่ชัดหน่อยนะเพราะว่าตอนนั้นแสงน้อย
ถ่ายเล่นๆถ่ายเล่นๆไม่มีอะไรถ่ายเล่นๆถ่ายเล่นๆถ่ายเล่นๆ ถ่ายเล่นๆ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 
เจอพี่อ่านเป็นยี่สิบคนแล้วก็ถ่ายรูปนู่นนี่นั่นแค่ซอฟๆใช่ปะ
อ่า
อืมเพื่อนค่ะยื่นน้ำกระบอกนี้มาให้บอกว่าหิวน้ำ
โอ้โห เฮ้ยเป๊ะเลยใช่เลยไอ้เพื่อนรู้อ่ะเพื่อนรู้เอาจริงเพื่อนรู้
แล้ววันนั้นเพื่อนก็มอบของขวัญให้เราค่ะทุกคนเราก็แกะอยู่ที่นั่นเป็นของขวัญถุงนี้ค่ะ
คือ
สัญญากับเขาก่อน
ว่า
ถ้าเธอเห็นนะเธอจะสัญญาว่าเธอจะถ่ายคลิปต่อ
เอ้ยต้องต้องถ่ายสิบ้าเรามืออาชีพอยู่แล้ว
อะแมท
เนี่ยนะแมส ดูยังไงก็ผ้าปิดตา
และอันนี้ค่ะทุกคนโอ้
โอ้ย นี่นี่เขารู้หรือเปล่าว่าบ้านเราเนี่ยไม่มียุงทำไมต้องซื้อมุ้งอะไรมาด้วย
ฮะ
ไม่มีมากางมุ้งกางมุ้งไม่ต้อง
ถ้าเธอว่านั้นมุ้งอ่ะเธอดวนนี้นี่แต่แดแดแดเป็นซีทรูที่หน้าอกด้วยนะคะทุกคนค่ะเออ
เพื่อนนี่เข้าใจคิดนะทั้งมุ้งขาวมุ้งดำ
ผ้าปิดตาอีก
ผ้าปิดตาแบบโปร่งแสง
นี่คือของขวัญที่เราได้มาวันนั้นแล้วเพื่อนฝากมาบอกพี่อ่านด้วยค่ะทุกคนบอกว่าซื้อชุดนี้ให้แจ่มใสจะได้เป็นของขวัญให้พี่อ่าน
ว่า หมายถึงให้แจ่มใสแล้วมายืนต่อหน้าพี่ด้วยชุดพวกนี้บอกเลยนะทุกคนพี่กลัว
และยังไม่หมดค่ะทุกคน
ยังไงอีก
เพื่อนเจ้าสาวอะเรามีสองแก๊ง
อ่า
อีกแก๊งหนึ่งก็เซอร์ไพรส์เราเหมือนกันค่ะทุกคน
หนักไหม
ก็หนักอยู่นะ
หนักกว่าไอ้มุ้งเมื่อกี้อีกเหรอ
หนักกว่า
ไอ้ยา
เดี๋ยวไปเอามาแป๊บหนึ่งค่ะ แทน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 แท้
โอ
น
หนักหนักเลยอันเนี้ยหนัก
ตอนแรกเพื่อนยื่นอันนี้ให้อ่ะทุกคนเฮ้ยดีโอแล้วข้างในเป็นกล่องแบบนี้
โอ
นี้่นี่คือของขวัญที่เพื่อนซื้อให้เรา
ถ้าหนักกว่ามุ้ง
อืม
ชัวร์ละ
อะไร
ที่จุดกันยุง
ไม่ใช่อันเมื่อกี้คือชุดใช่ไหม
อ่า
เวลาใส่อ่ะเราก็จะตัวเหม็นไม่ได้ไงเพื่อนก็เลยซื้อสบู่อาบน้ำครีมทาผิวดีออให้
โอ้โห
เป็นเซตแบบนี้ค่ะทุกคนหอมปะแค่เปิดมาก็หอมแล้วปะ
หอมหอมหอมมากเลย
เออ นี่คือของขวัญที่เพื่อนเจ้าสาวทั้งสองแก๊งซื้อให้เราทั้งหมดนะคะ
เนี่ยแล้วพอทีเราอยากไปบ้างนะบอกว่าเพื่อนจะชวนไปปาร์ตี้สละโสดขอไปเธอพูดว่าไง
ก็ไปสิ
แล้วทำหน้ายังไงตอนนั้นอ่ะ
ก็ไปสิ
อืม ได้ไปไหมจริงๆตกลงกันแล้วว่าจะไปก็ไปแต่พี่เลือกที่จะไม่ไปเองเพราะว่าการสละโสดของพี่อ่ะพี่สละมานานแล้ว
อืม อุ้ยสละโสดเหรอ
สละให้เธอไง เอ้าเรื่องต่อไปดีกว่าทุกคน
ทุกคนคะ และจะบอกว่าในงานแต่งของเราเราเคยคิดไว้ ว่า ถ้าเราแต่งงานเราจะทำโชว์การแสดงเซอร์ไพรส์พี่อั๋น
อะไร
ไม่บอกแต่ว่าวันงานมีเซอร์ไพรส์แน่นอนนี่ถึงขั้นเช่าห้องซ้อมสี่ชั่วโมงและเพื่อนต้องลางานมาเพื่อมาซ้อมโชว์ของเรา
ถ้าเขาบอกว่าเป็นการใช้ห้องซ้อมความประทับใจหนึ่งในชีวิตของเรากับแจ่มใสคือเราชอบดูเขาเต้นเราประทับใจเขาในเรื่องการเต้นมากๆ
ก็เลยจะแยบๆว่าเดี๋ยววันงานจะมีเต้นเซอร์ไพรส์พี่อั๋นค่ะจะบอกว่าอลังการสุดๆมีให้ทุกคนดูเป็นออเดิร์ฟก่อนแบบนิดนึง
มีตัวอย่างไหมมีตัวอย่างไหม
ให้ดูเท่านี้ก่อนแต่ว่าพี่อั๋นเขาก็ยังไม่ได้เห็นนะคะทุกคน
พี่รอดูวันจริงเลยแต่พี่ก็มีเซอร์ไพรส์ให้เราเหมือนกันแต่เซอร์ไพรส์อันเนี้ยพูดตรงๆนะยังไม่รู้เลยว่าจะโอเคหรือเปล่า
ไม่เป็นไรเธอเซอร์ไพรส์เขามันก็โอเคอุ้ยมีเซอร์ไพรส์เขาด้วยเหรอ
ใช่เดี๋ยวเราไปหยิบให้ดู
อ้าวไม่ได้เซอร์ไพรส์วันงานเหรอ
เซอร์ไพรส์ตอนนี้เลย
อุ้ยกล่องใหญ่เลยอะ
ใช่นี่เลย
เฮ้ยของขวัญวันแต่งงานเหรอ
มันไม่ใช่ของขวัญหรอกแต่มันเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดสิ่งที่แจ่มใสอยากได้ในงานแต่พี่ห้ามพี่ไม่ให้ใช้
เดี๋ยวพี่อ่านห้ามในงานมีสองอย่าง
ใช่ คือ
ไดไอซ์
กับ
bubble
ใช่
ทำไมอ่ะ
bubble พี่ไปดูรูปบ่าวสาวคู่อื่นที่เขาแต่งงานกันมา
อืม
บังหน้าบ้างอะไรบ้างนู่นนี่ไดไอควันท่วมเข้ามาปิดหน้าปิดตากำลังจะได้ช็อตสวยๆไม่ได้เพราะฉะนั้นไม่เอาแต่
อ๋อ เฮ้ยอันนี้อะไร
นี่คือ ปืนยิง bubble
เฮ้ยปืนยิง bubble เหรอ
เพราะถ้า bubble มาจากที่อื่นมันจะบังหน้าเรา
อือฮึ เราก็เลยยิงเองเลยเหรอ
ยิงออกไปข้างนอก
ว้าวทุกคนสีชมพู อุ้ย อุ้ยอันใหญ่มาก
เป็นไงดูดีไหม
ดูดีเดี๋ยวใส่ถ่านก่อนค่ะทุกคน
ประกอบก่อนประกอบก่อน
Five minutes later.
ประกอบเสร็จแล้วค่ะทุกคน
ซึ่งไม่ได้มีแค่ของแจ่มใส
อุ้ยของพี่อันก็มี
นี่ อ่ามีคนละกระบอกดูดีไหม
เดี๋ยวดีซื้อมาจากไหน
คนอย่างพี่อ่ะแน่นอน
พารากอนเหรอ
เนี่ย
เดอะมอลล์
เนี่ย
โรบินสัน
เนี่ย Shopee
ใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้
มันต้องใช้ได้สิภาพโฆษณาทุกคนดูดูภาพโฆษณา โอ้โหมันได้ขนาดนี้ นี่พี่เนี่ยดูมาแล้วว่าเขาทำได้
แล้วเราจะทำได้ไหมหนึ่งสองสาม เฮ้ยมีไฟ
อ่ามีไฟมีเสียงขั้นต่อไปเขาบอกให้เอาน้ำยาใส่ในถาดแล้วก็จุ่มๆแล้วยิงแล้วมันจะออกแบบ
อืม
เลย
น้ำยาเทเลยนะ
เทเลย
ไม่ต้องผสมน้ำเหรอโอเค
ไม่รู้ไม่ได้อ่านมา
เอ้ยเขาขอลองกันเขาขอลองกันอยากได้บับเบิ้ลทุกคนหนึ่งสองสาม
เอ้ยได้เว้ยได้เว้ย
ทุกคน
เอ้ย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 
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวอย่ากดเยอะอย่ากดเยอะอย่ากดเยอะ
ไง เอ้ ยเอ้ย
พอแล้วต้องถูบ้าน
ทำไมสนุกอยู่ เอ้ยได้เว้ยดุอ่ะ
โอ้ย ยังไม่ทันแต่งงานก็ให้แม่บ้านทำงานแล้วเหรอ
แน่นอนพี่ใช้งานเยี่ยงทาสเลย
โอ้ยทุกคนวันงานเรามันต้องมันมากแน่ๆเลยอะทุกคนรอดูนะคะว่างานของเรา เจ เอ Family Fun เนี่ย
อีกสองวันเท่านั้น
มันจะมันแค่ไหน ตื่นเต้น
และแน่นอนติดตามคลิปของพวกเราด้วยเราจะทำคลิปงานแต่งออกมาด้วย
ทั้งงานเช้าและงานเย็นเลยค่ะทุกคนไปแล้วนะคะทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
และใครอยากยินดีกับพวกเราคอมเมนต์ข้างล่างได้เลย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเอามายิงอีกดิเอามายิงอีก
ไม่เอาไปถูบ้านก่อน